ไปต่อครับ แนวทางนอยลาววันที่ 15 มาแล้วนะครับ จัดใส่ลาวไปต่อเลย วันนี้ หาทุนคืนก่อน แนวทางนอยลาววันที่ 15 มาแล้วนะครับ จัดไปเหมือนเดิม ให้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ไปต่อครับ ไปต่อ จัดต่อเลยนะครับ วันนี้ วันที่ 15 นะครับ จัดเน้นๆ เลยครับ ถอนทุน เอาคลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ